Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. You blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know.
เฮ้ย บันทึกการอ่านเป็นไงบ้างวะ
ยังไม่เสร็จว่ะเอาไงดี
กูว่าเราน่าจะจ้างคนทำนะเว้ย
กูว่าไง
เออจ้างใครดีวะ
ไม่รู้ดิแล้วแต่มึงอ่ะ
ถ้ากูหาคนจ้างได้เดี๋ยวกูบอกมึงนะ
โอเคโอเคมึงบอกกูด้วย
โอเค
เอ้ยบทนี้กูตกเองแล้ววะ
กูก็ตกว่ะเอาไงดีวะ
ซ่อมก็ซ่อมวะ
เฮ้ยเขารอรับงานมึงนะเว้ยเมื่อไหร่มึงจะเอางานไปให้วะ
โอ้ย เออ อย่ารีบนะเว้ย
เออได้
เฮ้ยมึงสอบผ่านแล้วเหรอวะ
เออดิ
เฮ้ยมึงทำไงวะ
กูมีตัวช่วย
เฮ้ย บันทึกการอ่านอ่ะเท่าไหร่วะ
อ๋อร้อยเดียวร้อยเดียว
โอเค thank you มาก เฮ้ยงานมึงอ่ะเสร็จแล้วนะเว้ย
เท่าไหร่วะ
170 บาท เฮ้ยเร็วๆอย่าชักช้า
รอแป๊บดิ
โอเค
โอเคผมครับ
Bang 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 bang.
มึงครูบอกให้ไปทำงานใหม่อ่ะ
จริงดิ
จริง
ทำไมอ่ะ
ไอ้ลายมือมันไม่เหมือนของมึงเลยอ่ะ
แล้วทำไงดีวะ
ต้องไปทำใหม่อ่ะถ้าไม่งั้นติดศูนย์
เดี๋ยวกูทำไม
อย่าลืมไปทำนะมึง
โอเคโอเคขอบคุณครับ
Can you blow my whistle?
เฮ้ยมึงเสร็จหรือยังวะ
เสร็จแล้ว ได้ยัง
มาลอกข้อสอบเดี๋ยวครูจะให้ศูนย์พวกเธอไปก่อน
โหครูครับนี่ครั้งแรกของพวกผมนะครับอาไปให้พวกผมหน่อยนะครับ
โตขึ้นรู้ไหม สังคมเป็นยังไงพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ ไม่ใช่มาให้ลอกมาเรียน มาลอกข้อสอบเดี๋ยวครูจะให้ศูนย์พวกเธอไปก่อนเดี๋ยวครูจะให้ศูนย์เดี๋ยวครูจะให้ศูนย์
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming the door. You and I get so damn dysfunctional, we stop keeping score. You and I get sick, yeah, I know that we can't do this no more. But baby, there you go again, there you go again, making me love you. Yeah, I stopped using my head, let it all go. Got you stuck on my body like a tattoo. And now.